ครับสวัสดีครับผมอาร์มครับจากเพจดับเพลิงมือสองอีกเช่นเคยครับวันนี้ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณบริษัท PAP Gas One นะครับที่ให้ความไว้วางใจผมนะครับสั่งซื้อปั๊มหาบหาม Robin Rabbit นะครับ2ตัวนะครับ ส่งที่อำเภอประทายและก็อำเภอหนองสองห้องนะครับก็ต่อกับหัวแดงครับวันนี้และเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูครับว่าต่อกับประปาหัวแดงแล้วเนี่ยจะส่งน้ำได้ไกลแค่ไหนนะครับ